สวัสดีค่ะ ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบมาแล้วท่านไหนได้อยู่ โอ้ยกำลังสิเอาคลิป
จ้า อ้าวไข่บ่เอาไข่ก่อนสั่น
อัน ถ่ายแล้วได้แล้ว มันเข้าแล้วล่ะ มื้อเช้าอีหยังก็เฮ็ดหยังให้มื้อเช้า
คือกันนี่แหละแต่บ่มีไข่
อ๋อ โอ้ย พี่น้องเอ้ยกำลังสิ สายอากาศเขามารับเอาก่อนเฮ้ย น้องยิ้มเห็นอีหยังมาเนาะน้องยิ้ม เอาบีทมาทำไมเนี่ย ดูงานหมายเลข จัดส่งวัน ปลายทางเก็บเงินสองร้อยหกสิบสามบาท วุ้นเส้น สองห่อ อืมพี่น้องเอ้ยหมด หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาวิ่งไปไหนแล้วลูกวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน หนูจะไปไหน น้องพลอยไม่อยู่ น้องพลอยไม่อยู่นะ น้องพลอยไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย